นี้คือมันต้องดูเพื่อนตลอดนะแบบตามดูเพื่อนอะเดินตามเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
เออแต่มันดีจริงใช่ป่ะมึงคือคือถ้ามึงชุบเสร็จแล้วมึงโดนโต๊ะมึงตกเลยอะ
ยาก มันก็ดีแต่มันยาก มันของกูมันมีทนทานต่ออะคือถ้ากูโดนตีอีกรอบมันจะมีทนทานให้
อ่า
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มได้อยู่
พี่ยังไหว
กูใส่ add-on ไม่ทันใส่มาอันเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
มามาหมูเด้ง
อุ้ยอยากดูนาโนเด้งอ่ะ
ไอ้เฮียเจ็ดเจ็ดอะ เจ็ดเจ็ดแม่งไม่นี่สักที
ไม่ไร
ไม่ไม่
อุ้ยที่รักเราอยู่ใกล้กันหมดเลยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยอย่างงี้มันต้องมาหา แน่ๆ
Not good.
เออมันต้องมา
เลยล่ะ
Definitely not.
แน่ๆเลยอะเฮีย
ไม่คิดจะเก็บมามามาเลยฮะ
เฮียครับนิ่งเลยนะครับเฮีย
เอาเป
โอ้ยเหี้ยเงาตรงนี้แม่งแบบเงาเงาเห็นปะไมเคิลปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทรงผม
เฮ้ยอย่าอย่ากลัวอยู่อย่า
ยิ่งด่านนี้นี่ยิ่งเหี้ยไมเคิลนะกูบอกเลย
ไม่ใช่ Trapper
หัวใจว่ะไม่ใช่แซปเปอร์
แท็ปเปอร์อีกแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮีย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Trapper หุยหุย
ว่าฮิลิบิลี่
ไอไอไอเลื่อยไอหยอยไอหยอยไอหยอย
ย้อย
หุย
ย้อย
ไอหยอย
หุย
อา
ไอชิบหายตามกูหาพ่อ
หาแม่
นาโนจะล้มแล้วบอกนะเดี๋ยวไปฉาย
เออจะล้มแล้วบอก <laughs> มีคนรอช่วยอยู่เต็มเลย
ถูก
หุยหุย
หน่วยหน่วยพยาบาล
หุยหุย
ปั่นไฟกันต่อดีกว่าเฮีย
เฮ้ยแต่เราไม่ค่อยเจอไอหยอยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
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 กูหลบ
เฮียอยา
กูเสร็จละอ่ะตามที่พวกมึงตอบ
เฮ้ยยัดเข้เยอุ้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 ย
เย้ย อ๋อในเมื่อปั่นตรงนั้นไม่ได้กูก็ปรับปั่นตรงนี้ต่อเลย
โหเม็ด บอกเลยนะว่าเม็ด เม็ดด่านนี้เหี้ยมากอ่ะ
อุ้ยชิบหายเห็นเทลไอ้เหี้ยเครื่องปั่นอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
แพลวใช้ไฟฉายเหรอ
ใช่ใช่
กูเป็นเห็นกูเห็นเป็นแพลวชูนไฟฉายอยู่
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ no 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 no
มาคิดจะเก็ตมามามาเลย
เย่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 
โอ้เอ้ยเชี่ยแม่งตีของตกไอสัตว์
อยู่กับแพลวใช่ไหม
ตีของตกครับคนมันตีของตกทุกคนโอ้
เสียงใกล้มาก
my god เฮ้ยเชี่ยติด
ไม่เป็นไรเฮียยาวๆยาวๆ
อุ้ยความติดกูติดยับเลยพี่
อ้า อ้ามันยาเหรอมันไม่เอากูมันไม่เอามึงเหรออ้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โดนโดน
เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยน
เปลี่ยนเป้าหมาย
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนระเบิดกูซีโดนระเบิดกูไปเลยเลยซีโดนระเบิดกู
target
น้ำลายกูยืดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไปเลยละซี
เอ้า
Hello พี่เต้
นี่โดนไปอีกรอบนึงเป็นไงละมึงอีสานไปแล้วเด้อ
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูตก
ทำไมมันช้าจังวะ
มึงมาระวังมันมีของมันมีตีของตก
โอเค
วิมิน
แม่
ชิบหายไปภูมา
เฮ้ยทำไมอยู่ ใกล้จังเลยอ่ะ
จริงปะ
มึงมันมา
เอาอยู่นี่กันเหรอ
อ้าวอ้าวไอ้เชี่ย
ของตกของตก
กูจะบ้า
ของตกจริงด้วยโอ้โหอยู่อยู่กันหมดเลยตรงเนี้ยแถบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหากูขอไปหานี่ก่อนหาของเนี่ย
เอ้ามินมีคน
เอ้าเฮ้ย
ของตก
อยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัสอ้า
มึงใครเจอไฟฉายกูบอกด้วยนะ
ปั่นต่อไม่รอแล้วเด้อ
จะล้มแล้วจะล้มแล้ว
<laughs>
เชี่ย
จะล้มแล้วเฮียเฮียช่วยด้วยเฮีย
<laughs>
มึงกูไม่มีไฟฉายแล้วตอนเนี้ยกูไปฉายไม่ได้ไอ้เหี้ย ใครวิ่งมาเฮ้ยใครวิ่งมา
กูกูกูฮัลโหล
เออ มานี่มาเล่นกับกู มึงมาเล่นกับกู เออ มามามา
อย่ามาเล่น
เล่นกับ
กับ ไฟ
ไฟ
ร้อนร้อน
เฮ้ยชิบ
ร้อน
จะ
หายไอ้แพ้กูอยู่ห้อง
ร้อน
วี ไอ พี ว่ะ ชิบหายแล้ว
ไม่
เอ้าเชี่ยแล้ว no no ขึ้นมาลงไปทางล่าง
ขึ้นยังไงอะมันดักอะดิ
โอ๊ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงกระเป๋าพยาบาล
มันไปเครื่องมันไปเครื่องมันไปเครื่อง
ของใครอะ
ของกู
นี่ของของใครวะ อ่ะเดี๋ยวกูเก็บให้ก่อนแล้วกันที่รัก
เฮ้ย สัตว์ของใคร อย่าพูดอย่างนั้นนะครับ
ของฮะเกิดอะไรขึ้นทุกคน
ใจแล้วของ
เรียบร้อยอะโดนไปอีกหนึ่งอะมามามาอะมามามา
ที่ใช้ซ่อมไง อย่ามาเล่น
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูอยู่ไหนวะ
กับ
ใครเจอใครวิ่งวิ่งอยู่เจอไฟฉายกูบอกด้วยนะ
อุ้ยอะโดนอะรอบที่สองโดนรอบที่สองแล้วนะ
ได้
ฉายกูอยู่ไหนวะ
ไอ้น้อง อะมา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 อะมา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 
ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
<laughs> อยู่ด้วยกันหมดเลย
โหทุกคน
มินมินมาฮิว
เฮ้ยมามาฮิวก่อนมิน
โอเคโอเค
อุ้ยที่รักน่ารักจังเลย
อ้าวเฮียดิ้น
อ้าว กูไม่ได้ดิ้นนะ
สัตว์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหาไฟฉายไม่เจอ
เรียบร้อยไม่ทัน
เฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วย
โหแล้วอย่างไกลอ่ะเฮ้ย
อุ้ยอย่างน้อยกูว่าอุ้ยมันมี Iron Grab ด้วยไอ้แพลว
โอ้โหกะไม่ให้หลุดเลยดิ
คืออะไรอ่ะมันทำอะไรได้
ถ้ามันมาแล้วพวกมึงลุกนะเดี๋ยวกูบล็อกเครื่อง
สะบัดแล้วไม่หลุด
ไอรอนแก๊ปมันอุ้มนานขึ้นอ่ะแบบเวลาเราดิ้นเราต้องใช้เวลาเยอะขึ้น
โหเวอร์เวอร์เวอร์บ้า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 
เวอร์ เวอร์ เวอร์
เวอร์เวอร์เวอร์
เวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์
มันมาปะมึงว่ามันมาปะ
กูว่ามา
เวอร์เวอร์มาแล้ว เธอต้องไปแล้ว
แว่นกูแม่งโคตรส้มอ่ะไอ้เหี้ย
เธอคงต้องไป
โอ้โหแล้วมาที่เดียวกันหมดเลย
มันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้เหี้ย
มันไม่เห็น มันไม่เห็นอย่าอย่าอย่า
มันไม่เห็น
เหี้ย เดี๋ยวนะมึงกูโดนตีตรงไหนอะหาไม่เจอ
ชื่อใบพลูอยู่โคตรไกลอ่ะมันไปหาใบพลูใช่ปะ
เออ มาหากูมาหากู
ใช่มันไปหาใบพลูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซ่อมนะ
เอ้ยเออซ่อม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 
กูซ้ำด้วยที่รัก ที่รักเขาซ้ำด้วย
ไฟฉายกูอยู่ไหนวะ
อีกนานไหมเนี่ย อีกนานไหมวะมึง
แล้วยืนจ้องกันสองคน
กูหาไฟฉายไม่เจออะไอ้เหี้ย
ไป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 
น้องใบพุมันเฝ้าปะ
เป้า จะจูบกูอยู่แล้วไอ้
โอ๊ย
น้ำ
เหี้ย
ผัดกันโดนไหมอ่ะผัด
มีอ่ะมา
เองจะเฝ้าอะไรเยอะแยะวะ
กันโดนไหมอ่ะ
เอ้ยกูหลุดอ่ะ
มึงเดี๋ยวกูรอให้
หลุดแล้วไปแล้วเด้อ่
ไม่หลุดเหรอ เย
ฟลินเดอร์ฟลินเดอ
ไปไปไปนาโนเราไปหาเครื่องปั่นกัน
ร์
เฮ้ย
ต่อเถอะที่รัก
โอ๊ยเหนื่อยแล้วนะไม่อยากจู้กับมึงแล้วนะไอสัตว์
อ๋อไม่ไม่ใช่เครื่องปั่นเครื่องแขวนไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูโดนแทน
ไม่อยากจู้กับมึงแล้วนะไอสัตว์ <laughs> กูเหนื่อยกับมึงแล้วนะ
ไปเลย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 
ไหนวะมินกูไม่ได้เอามาไอเดจา
กูเหนื่อยกับมึงแล้ว
กูก็ไม่ได้เอามากูเอามาช่วยเพื่อน
วูอ่ะ
เอ้ยมันไล่มึงอย่างเดียวเลยใบพุระวัง
มันหมั่นมันหมั่นไส้กูมันหมั่นไส้กู
โอ้ยเหี้ย
มันหมั่นไส้กูมันหมั่นไส้กูไอ้เหี้ยน่ะ
เฮลหน้า
ไอ้ภูมิ
อ๋อเราปั่นนี้เครื่องนี้แม่งเลยไอ้เหี้ย
กูจะแอบดูใกล้ๆ
โอ้โหมึงแอบดูกูว่ากูแตกว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย แกะ
จงลุก
จงตื่น
เดี๋ยวกูจะใช้จงตื่นลองดูก่อนเว้ย
เดี๋ยวนะเชี่ยกูโดนตีตรงไหนวะเหี้ยแค่
อ่ะเรียบร้อยอ่ะเรียบร้
ไหวปะไหวปะ
อยเอาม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 า อันนี้มา
อีไฟฉายกูอยู่ไหนวะ
ให้กูโดนตีก่อนก็ได้นะให้โดนตีแทนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ่าไหวไหว
มันใจจัดมันจะเอากูให้ได้เลยมันจะเอากูให้ได้เลยมันแค้นมันแค้น
ไอ้พูไม่ไหวแล้วบอกนะไม่ไหวแล้วบอกนะ รอช่วยอยู่
ไม่ต้องไกล
โหลุกอย่างนานอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะแค้นมันแค้นเกินอ่ะพี่มันแค้นเกินอ่ะ
แขนโกรธจัดไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
มันโกรธจัดมันโกรธจัดมันจะเอากูให้ได้มันโกรธมากมันโกรธมากมันโกรธแบบ
ข้าพเจ้าโกรธมากกับสิ่งที่
อดแต่อดไม่ได้
แค้นเกินไอ้เหี้ย
โอ๊ยไม่หลุดยังวะเอายัง อ่ะยังไม่หลุดอ่ะอ่ะยังไม่หลุดอ่ะยังไม่หล
ใส่ เจอเว้ยุ
ด อุ้ยมันจะเอา
ไฟฉาย
ไอ้หลอดสีเหลืองคืออะไรวะ
กูให้ได้เลย
เจอแล้ว
หลอดสีเหลืองอะ
เราสีเหลือง
ของใบพลูอะ
เบลพี่
เอ่อหลอดสีเหลือง
ก่อนกูจะยื้อไม่ไหว
อะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ
ถ้าหมดจะเป็นอะไร
กูว่าไม้หมดแบบไว้แพลว
เอาเลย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 
จริงปะ
ล้มยังล้มยังถ้าล้มถ้าล้มกูจะได้ซับ
จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
จะล้มรอจะล้มรอ
ไม่มีไม้แล้วไม่มีไม้แล้ว
ล้มล้มแล้วล้ม
ไม่มีไม้แล้วไม่มีไม้แล้ว
ล้มยัง ล้มยัง โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮียโย
อุ้มยัง อุ้ม
เอ้ย
ไปไปไป
โอ้ ปันปันปัน
จงตื่น
ปันเลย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 
จงตื่น จงตื่น
โอ้ยมันตีกูของตก
อยู่ไหนวะ
จงตื่น
อีกแล้ว
ตรงนี้ปะวะ
กูขี้เกียจวิ่งมาหาของนี่เฮ้ย
มันเอาใครอะเอากู
We use the power of จงตื่น
เหรอ เอากูอีกแล้วมันเอากูมันเอากูมันจะเอากูให้ได้มันจะเอากูให้ได้
ฮะ
มันจะเอากูให้ได้มันจะเอากูให้ได้โอ้ยข้ามตามด้วยนะครับข้ามตามด้วยนะครับ
เฮ้ยโทษที อุ้ยกูเจออะไร
พี่ ค่อยๆคุยกัน
เครื่องปั่นอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่มุมมุมแผนที่เลย
อุ้ย ไหนอ่ะกูว่ากูเจอละ
ไม่แค้นจัดโอ้ยพี่พี่แค้นหนูขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แต่น้องไม่ต้องฮิวกูนะมันฮิวบ่ได้
อ้าว เออว่ะ
กูพังกูใช้จงตื่นแล้วกูจะฮิวตัวเองไม่ได้
ทำไมอ่ะ โดน
ตื่น <laughs> กูใช้จงตื่นกับไปพูไปแล้วไง
เจงว่ามันมาปะวะมันเดินทางเราอ่ะเดี๋ยวหัวเดินค่อยๆไปแล้วกัน
ใครอะใครดมเท้าอะอ๋อทูน่า
บอกนะ
ทูน่าชอบเท้าเหรอ
ทูนายังมาหา
น้องไปพูดเดี๋ยวกูช่วย
อ่า มา
อีกแค่เครื่องเดียวเองมึงฮึด
เฮ้ยมันมันอยู่ใกล้ใบพลูอ่ะมันในนี่ปะเนี่ย
กลับเหรอ
มันเฝ้ามันเฝ้า
มันเฝ้าปะ
กลับเหรอ
เลยมันเฝ้าเลย
มึงเฝ้าเลยเหรอโกรธจัดมึงเราต้องเราต้องผัดกันโดนว่ะ
เอาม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 า ถ้าสักพักกูหลุดเองนะเดี๋ยวมึงได้เล่นกับกูอีกรอบนึงไอสัตว์มาเลย
เมื่อกี้
ไม้หมดแบบอ่ะกูบอกเลยโอ้ยยืนชิดอย่างนี้
กูโดน
เจ๊จะเสร็จแล้วเว้ยจะปั่นจะเสร็จแล้ว
ยืนชิดอย่างนี้ แต่ยังไกลยังไกลยังไกลยัง
เสร็จแล้วเฮีย ใกล้แล้ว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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ไปแล้วเด้อพี่น้องชาวไทย
เอาเลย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  เอ้ย
ไปเลยเฮีย
ไปเลยไปเลยโอ้ยเอา
เอ้า เอ้าโทรศัพท์กูใช้ไม่ได้ทำไมโทรศัพท์กูไม่ใช้อุ้ยมันโมลีกู
เอ้า
เฮ้ยมันหมดลิฟต์
ฮะ โมลี่เหรอ
มัน
จริง
ฮะ
แค้นกู
โกรธจัดโกรธจัดไม่เอาอะไรแล้วโกรธจัด
เราออกกันเถอะไอ้เหี้ย
เราออกออกเลยออกเลยออกเลยมันโมลีกูแล้วมันโมลีกูแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
โกรธจัด
มันโกรธกู มันโกรธกูไอ้ ย หัวแม่ง
ใบพลูขอโทษช่วยไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไร
มึงแล้วถ้ามันมา
เดี๋ยวกูบังให้